ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวนำมาชมรีวิวรถไถคูโบต้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี วันนี้พามาสองคันนะครับ นะครับสองคันจอดคู่กันเลยนะครับ อ่าก็ ยังไม่เสร็จดีครับกำลัง เช็ดทำความสะอาดนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับนะก็รีวิวไปเลยแล้วกัน นะครับ พาชมรอบคันก่อนนะซึ่ง คันนี้จะเป็นรถปรับสภาพใหม่ นะครับได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้ เล่มปีหกสาม ส่วนคันนี้จะเป็นรถ สีเดิมเดิมๆนี่อยู่ประมาณครึ่งคัน นะครับเพิ่มเติมก็คือเก็บสีใบมีดกับสีล้อให้นอกนั้นเดิมๆนะครับอ่า นะนอกนั้นก็เดิมๆนะเก็บงานบางจุดสีเดิมครึ่งคันนะเก็บสีครึ่งคันอันนี้เก็บใหม่ทั้งคัน มาดูว่า ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะจะสวยถูกใจ เอฟ ซี ไหมทั้งสองคันเดี๋ยวพาชมทีละคันนะครับอ่าเดี๋ยวดูคันที่เช็ดจะเสร็จนี้ก่อนนี่คันนี้ นะทีมงานเช็ดเกือบเสร็จจะเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเช็คสภาพ อ่าให้ใหม่ทั้งคันสวยๆเลยนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกเดิมนะเครื่องคลัตช์ไม่เคยแกะนะแต่ว่าเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นไปเลยคันนี้เก็บสีสันให้ใหม่เพื่อความสวยงาม นะครับห้าสิบแรงคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เล่มทะเบียนพร้อมครับปี หกสามคันนี้ปีหกสาม นะสวยๆเลยครับคันนี้ นะได้ยางใหม่สี่เส้นถือว่าคุ้มเลย อุปกรณ์จะได้ใบดันผันหลังทุกคันนะครับใบดันผันหลังทุกคัน ในราคาที่แจ้งนะครับ อ่าปีหกสามเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อน นะสวยขนาดนี้ไม่แพงครับไม่แพง เช็คใหม่ยางใหม่ น้ำมันเครื่องพวกนี้เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะครับกรองต่างๆนะน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่ากรองไฮดรอลิกพวกนี้จัดให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะครับระบบไฟเช็คให้สีสันสวยงาม นะครับอันไหนใหม่ได้ใหม่ครับอ่าอย่างกระจกไม่สวยเราเปลี่ยนใหม่ท่อใส่ใหม่อย่างเงี้ยอันนี้คือสเปคของคันนี้เล่มพร้อมปี หกสามอุปกรณ์หน้าหลังผานหลังเลือกเอาครับจะเอาผานบุกเบิกหรือผานพรวนก็ได้ที่นี่นะครับ นะ อ่าค่าตัวคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สภาพนี้เลยนะสวยๆเลยยางใหม่สี่เส้น ตรวจเช็คให้เรียบร้อยได้ตัว เอส พี เลยนะครับนะเป็นห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มครับ กับสภาพนี้นะได้ยางใหม่สี่เส้นเล่มทะเบียนพร้อมอุปกรณ์หน้าหลัง แถมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรอีกต่างหากนะครับ เอฟ ซี สนใจโทรด่วนเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งนะครับที่เคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวดูชั่วโมงนิดนึงคันนี้ชั่วโมงเท่าไหร่ใช้งานยังไม่เยอะครับรถแต่ละคัน อ่าแปดร้อยเก้าสิบหกเกือบพันชั่วโมงครับแปดร้อยเก้าสิบหกชั่วโมงถือว่าไม่เยอะนะเครื่องอะไรเดิมหมดนะแต่เราเก็บรายละเอียดให้ดูสวยงาม นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งฟรี สภาพสวยๆตามนี้เลยนะครับ อ่าคันที่หนึ่งผ่านไปมาดูคันที่สอง ตัวนี้เป็นห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันนะคันนี้ปีหกหกเลยนะเล่มปีสูงกว่ากันสามปีแต่ว่าคันนี้จะได้ อ่าเดิมครึ่งคันก็คือ อ่าสีเฟอร์นิเจอร์เดิมนะฝากระโปรงบังโคลนพวกนี้เป็นของเดิมนะครับของเดิมโรงงานนะ สีเดิมๆนะครับก็มีรอยถลอกบ้างนะ อ่านี่สติกเกอร์ต่างๆของเดิมหมดเลย มีเบาะหุ้มให้ใหม่ บังโคลนแผ่นพวกนี้เดิมหมดนะครับยางก็เป็นยางเดิมติดรถนะสีเส้นยางเดิมเก็บสีใบมีดกับสีล้อกระทะให้ครับเก็บสีใบมีดกับสีล้อกระทะให้ นะเพื่อความสวยงาม นะเช็คระบบ ไฟเช็ครอบคันให้เรียบร้อยนะครับเก็บสีรายละเอียดบางจุดเพื่อความสวยงามตามที่แจ้ง ระบบไฟเช็คให้ยางเดิมครับดูดอกยางยังเหลือเยอะเลย ยางยังเหลือเยอะ ชั่วโมงเท่าไหร่ครับนี่ครับชั่วโมงพอๆกันนะแปดร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมง แปดร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงนะดูยางหน้าครับยังเต็มอยู่เลยนะยางเดิมนะ ยางหลังก็เต็ม นะเครื่องคลัตช์นี่เดิมไม่เคยแกะนะพวกนี้สีเดิมนะครับนี่ เดิมๆแต่เก็บสีบางจุดให้แค่นั้นเองเพื่อความสวยงามนี่ อันนี้ของเดิมนะก็มีรอยถลอกนิดนึง นี่ตรงนี้ก็เป็นรอย ส่วนใหญ่ ลูกค้าเอาไปจะตั้งถังน้ำมันตรงนี้ครับก็ทำให้มันลายนะฝากระโปรงจะเป็นอย่างนั้นทุกคันเลยส่วนใหญ่แล้วก็หลังเบาะนี่ก็จะวางเครื่องมือวางโซ่ต่างๆก็เลยทำให้ถลอกตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บก็เพราะว่าให้มันเป็นเดิมๆถ้าลูกค้า อยากจะให้ทำใหม่ก็สั่งได้นะครับอ่าเราแถมให้ได้แต่ตอนนี้เราทำประมาณนี้ก่อน นะ สวยๆเดิมๆนะเล่มปีหกหกอุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันคันนี้ค่าตัว นะครับค่าตัว อ่าเท่ากันเลยครับเอาเท่ากันเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ปีหกหกเลยนะ นะยางก็ใกล้เคียงยางใหม่ดูครับนะยางเดิมก็จริงแต่ว่าดูดอกยางครับเปรียบเทียบกับยางใหม่ครับใกล้เคียงกันเลยนะ นะพอๆกันเลยนะเทียบเท่ายางใหม่ได้เลย นะเครื่องคลัตช์ท้ายไม่เคยแกะแน่นอนนะเดิมๆสภาพสวยครึ่งคันที่เป็นของเดิมอีกครึ่งคันล่างช่วงล่างมันจะเป็นอ่าสภาพที่แบบว่าใช้งานมาก็มีรอยถลอกเราก็เลยเก็บเพื่อความสวยงามนะครับอ่านี่ดู สีสัน อ่าทำให้สวยครับทำให้สวย แต่ว่าเนื้อในดีแน่นอนเครื่องไม่แกะคลัตช์ไม่ตัดท้ายไม่นั่นนะครับ นะเก็บสีเพื่อความสวยงามเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเช่นกัน น้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่ากรองไฮดรอลิกเรียบร้อยหมดนะครับทั้งสองคันเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยเล่มพร้อมปีหกสามเล่มพร้อมปีหกหกอุปกรณ์หน้าหลังเลือกเอา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทชอบ ปีหกสามหรือปีหกหกว่ามานะสนใจสอบถามมาโทรศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งที่เคเรคเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์เวลายังเหลือช่างหนึ่งขับโชว์ให้ดูหน่อย ทีละคัน เทสระบบนิดหน่อยเดินหน้าถอยหลังนิดๆหน่อยๆอ่าพอได้ฟังเสียงว่าเครื่องเดิมเสียงมันเป็นยังไงอ่า โอ้ครับเสียงท่อเดิมนะแต่ใส่ปลายท่อให้นิ่มๆเลย โอ้ไฮดรอลิกครับหน้าหลัง อ่า เครื่องนิ่มๆครับเกียร์ดีไฮดรอลิกดี ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสามสภาพสวยๆยางใหม่สี่เส้นเลย ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอฟ ซี ท่านใดสนใจโทรด่วนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ อ่า ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมโอเคไหนไฟแต่หน่อยเปิดไฟบีบแต่ให้ฟังหน่อย ไฟหน้าไฟไฟ พามาร์คพามาร์คพามาร์ค โอเคระบบไฟเรียบร้อยนะครับอ่าพอ อ่า คันที่หนึ่งผ่านไปครับช่างหนึ่งไปคันที่สองต่อ ปีหกสามผ่านไปเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มมากครับได้ยางใหม่สี่เส้นคันนี้ก็คุ้มครับเพราะว่าได้ปีหกหกนะ ยางเป็นยางเดิมแต่สภาพเท่า เกือบเทียบเท่ายางใหม่นะต้องใช้คำว่าเกือบเทียบเท่า อ่าอันนี้ ไม่ได้ใส่ปลายท่อครับอันนี้ท่อท่อเดิมเลยนะเดิมโรงงาน ไปเลย เครื่องก็นิ่มๆครับ เครื่องพอๆกันครับหกหกหกสามรถแปดเก้าร้อยชั่วโมงยังไม่ช้ำ เก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงามเฉยๆ นี่ test แบบนิ่มๆ test แบบนิ่มๆ อ่าลองระบบไฟหน่อย เปิดไฟบีบแต่ ไฟเลี้ยว ร้อยครับหน้าไฟออกทุกดวงสภาพสวยๆ เอาหกสามหรือหกหกดีนะราคาเท่ากันมาเลือกเอาครับที่เคเรเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับสนใจโทรมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณช่างหนึ่งครับสวัสดีครับ ครับ